นางแบบมืออาชีพเห็นแล้วต้องมีอึ้ง เปิดนาทีน้องเป่าเปา เป่าเป้ยเดินแบบครั้งแรก เป็นอีกหนึ่งลูกสาวดาราดังที่น่ารักและเก่งมากๆสำหรับน้องเป่าเปา น้องเป่าเป้ย ลูกสาวของกุ๊บกิ๊บและบี้ เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักการเลี้ยงน้องของน้องเป่าเปาที่คอยช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้องได้ดีมากๆ ล่าสุดทั้งคู่ได้เดินแบบในงานเปิดตัวแบรนด์สินค้าของดิว เดวริศรา โดยสาวกุ๊บกิ๊บได้โพสต์คลิปขณะลูกสาวทั้งสองคนกำลังเดินแบบ โดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความบอกว่า First Fashion Show for เป่าเป้ย Super Cute เด็กๆมาเดินแบบ support นะดิว ปรเป่าเป้ยมาเดินแบบครั้งแรกกำลังใจเพียบ ยิ้มเกรงมาก 55 พี่เปาโตแล้วเอ็นดูท่ามกลางคนบันเทิงและพี่ๆแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมจำนวนมาก เป็นอีกหนึ่งลูกคนบันเทิงที่มีพี่ๆชาวเน็ตติดตามมาตั้งแต่ยังเป็น baby ตัวน้อยสำหรับน้องเป่าเปาลูกสาวคนโตของคุณแม่กุ๊บกิ๊บและคุณพ่อบี้ KPN จากหนูน้อยตัวจิ๋วในวันนั้นจนวันนี้เริ่มโตเป็นสาวน้อยวัย7ขวบแล้ว ยิ่งสวยยิ่งน่ารักขึ้นทุกวัน จนหลายคนเชียร์ว่าในอนาคตจะต้องเจริญรอยตามเข้าวงการตามคุณพ่อคุณแม่ไปติดๆแน่นอน อีกทั้งก่อนหน้านี้น้องเป่าเป้ยลูกสาวคนเล็กก็เข้าโรงเรียนแล้วด้วย โดยกุ๊บกิ๊บเพิ่งจะโพสต์โมเมนต์อบอุ่นของครอบครัวกุ๊บกิ๊บบี้พากันไปส่งลูกสาวเข้าเรียนเปิดเทอมวันแรก โดยได้โพสต์ทั้งภาพและเขียนแคปชั่นไว้ว่า The start of a new chapter of their life งือทุกคน วันแรกของการไปโรงเรียนของน้องเป่าเป้ยอ.1 และการย้ายโรงเรียนใหม่ของพี่เป่าเปา เริ่มต้นใหม่เพื่อนใหม่การเรียนแบบใหม่ของพี่ป.2 G2 พี่น้องไปโรงเรียนพร้อมกัน พี่ไปส่งน้องที่ห้องดูแลน้องคุยกับครูให้น้องน่ารักมาก ทายสิคะหน้าแบบนี้น้องร้องไห้ไหม ส่วนพี่ตื่นเต้นมากไม่หลับไม่นอน ส่งน้องเสร็จวิ่งขึ้นห้องอย่างรวดเร็ว เปิดเทอมวันแรกจะจบลงยังไงรอดูค่ะปลอส่วนแม่ร้องไห้แบบไม่ต้องสงสัย ใจหนึ่งก็ดีใจที่ลูกเติบโต ใจหนึ่งก็ใจหาย คิดถึงลูกงื้อทุกคนกิบบี้ ลูกสองคนโตไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ